สวัสดีครับทุกคนผมเทพวิทย์ การธนไพบูลย์นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตของตัวเองนะครับตั้งแต่วัยเด็กจนถึงขนาดนี้นะครับก็อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับผมก็หวังว่าจะ สร้างแรงบันดาลใจให้ใครบางคนนะครับผมก็ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าผมเกิดที่จังหวัดราชบุรีนะครับผมแล้วก็ตอนเด็กๆไปอยู่กับคุณยายที่จังหวัดขอนแก่นที่ต่างอำเภอนะครับแล้วก็กลับเข้ามาเรียนในจังหวัดนครราชสีมานะครับจนจบมัธยมที่โรงเรียนชายล้วนประจำจังหวัดนะครับโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีความมุ่งมั่นนะครับที่จะเข้ากรุงเทพเพื่อที่จะเรียนต่อในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงนะครับผมผมก็สอบติดที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับในคณะวิทย์นะครับตอนนั้นก็เรียนสาขาที่อาจจะไม่ได้ชอบนะก็เรียนได้ประมาณ สี่เดือนนะครับผมก็เก็บกระเป๋ากลับบ้านนะครับผมก็มาเตรียมแอดมิชชั่นใหม่หรือซิลนั่นเองนะครับผม พอหลังจากนั้นนะครับที่ผมเอ่อกลับมาอยู่บ้านเนี่ยก็มีคน ดูถูกว่าเออผมจะเรียนจบไหมหรือว่าผมจะเรียนต่อ จะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ก็ตามนะครับต่างๆนานานะครับก็ถาโถมเข้ามานะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมก็แอดมิชชั่นใหม่นะครับผมก็เลือกไปเรียนที่คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับผม ซึ่งคณะนี้ตอนแรกผมก็คิดว่าจะได้ไปเดินป่าตลอดจะได้ไปเที่ยวจะได้ไปอะไรเกี่ยวกับธรรมชาติอะไรเงี้ยนะครับผมแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นซะทีเดียวนะครับผมก็คือว่าเนื่องจากว่าตอนเด็กๆเนี่ยหรือว่าตอนที่เรียนอยู่นะครับอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่ค่อยได้มีโอกาสที่จะไปท่องเที่ยวหรือว่าไปเที่ยวด้วยกันสักเท่าไหร่เนื่องจากคุณพ่อทำงานหนักนะครับผมก็รู้สึกว่าอยากเรียนในคณะที่เรา ได้ไปเดินป่าได้ไปเที่ยวธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยเลือกเรียนคณะนี้นะครับผมหลังจากนั้นนะครับพอเรียนไป นะครับตอนปีหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรา เรามีความสุขหรือ enjoy กับกิจกรรมรับน้องต่างๆนะครับที่มหาวิทยาลัยจัดขึ้นก็สนุกสนานกับเพื่อนเฮฮากับเพื่อนนะครับตื่นเต้นนะครับผมก็ทำให้เราติด F Calculus นะครับผมหลังจากนั้นก็ ก็มีความคิดแวบหนึ่งนะครับที่อยากจะซิลแต่ก็สุดท้ายก็ไม่ซิลครับผมก็กลับไปแก้ F นะครับจน จาก F Calculus นะครับเป็น A Calculus นั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมก็มีผู้ใหญ่นะครับทางคณะได้เห็นแววของเรานะครับผมให้ไปทำกิจกรรมมหาวิทยาลัยสี่ให้ไปทำผมก็เลย ไปทำตามที่เขาแนะนำมาอะไรเงี้ยครับผมก็ไปเข้าร่วมกิจกรรมนะครับ เอ็ม ยู Guide นะครับหรือว่ายุวมัคคุเทศก์ประจำมหาวิทยาลัยมหิดลนั่นเองซึ่งก็จะคอยต้อนรับแขกคนสำคัญหรือว่าจะเป็นแขก บุคคลต่างๆนะครับผมที่มาเยี่ยมมหาวิทยาลัยนะครับผมหรือว่าจะเป็นน้องๆนะครับผมที่มาดู มางานต่างๆนะครับผมที่มหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยแล้วก็แนะนำนะครับไป นั่นเองครับผมหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ สอบนะครับผมได้ทุนนะครับผมไปแลกเปลี่ยนที่ Cornell University นะครับผมซึ่ง ตอนนั้น ไปนะครับก็ทำวิจัยเกี่ยวกับทางด้านน้ำท่วมนะครับผมก็ของที่นครปฐมนะครับ ที่เป็นของประเทศไทยส่วนของที่สหรัฐอเมริกาก็จะเป็นที่บิงแฮมตันนั่นเองนะครับผมพอกลับมาเสร็จปุ๊บ ก็ทำให้ผมเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนหรือ turning point ในชีวิตนั่นเองครับผมก็คือ พอกลับมาปุ๊บเรา เหมือนเห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับในต่างประเทศแล้วก็ทำให้เรามีแรงบันดาลใจเพราะว่าการที่เราได้ไปเมืองนอกครั้งแรกในชีวิตเนี่ย ก็ไปเมืองนอกที่ไปไกลๆนะครับผมครั้งแรกในชีวิตเนี่ยก็เอ่อเป็นครั้งแรกด้วยที่ได้ขึ้นเครื่องบินนะครับผมซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามีหลายๆอย่างที่เป็นครั้งแรกในชีวิตเราแล้วก็รู้สึกว่ามันสร้างแรงบันดาลใจให้เรานะครับว่าเด็กน้อยคนนึงนะครับจากต่างจังหวัดนะครับที่เรียนเป็นลูกจ่าธรรมดานะครับผมก็มีความมุ่งมั่นพยายามตั้งใจฝึกฝนเล่าเรียนนะครับผมแล้วก็ได้ไปต่างประเทศนะครับผมพอกลับมาแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยทำให้เราเนี่ยอยากที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆหรือเด็กๆนักเรียนนะครับผมที่อยู่ในวัยประถมมัธยมนะครับผมพอกลับมาจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยเราก็ พิมพ์ใน Google นะครับผมว่าเฮ้ยเราอยากที่จะไปออกค่ายอาสาจังเลยอะไรเงี้ยครับผมผมก็เลยไปออกค่ายกับ ที เค Park นะครับผมซึ่งเป็นค่ายที่เหมือนพัฒนาห้องสมุดนะครับผมที่จังหวัดชัยนาทผมก็ไปพัฒนาห้องสมุดที่จังหวัดชัยนาทนะครับผมก็ได้มีโอกาสเล่าเรื่องราวประสบการณ์ต่างๆที่แม้ว่าผมจะเป็นเด็กต่างจังหวัดนะครับผมก็ได้ไปต่างประเทศได้นะครับผมตอนนั้นจำได้นะครับผมผมก็ในช่วงปิดเทอมนะครับผมก็จะเห็นเพื่อนหลายๆคนนะครับใน Facebook นะครับผมก็ไป เอ่อ work and travel นะครับผมที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยเราก็อยากไปแต่ก็ไม่มีโอกาสแต่พอมีทุนนี้ให้มาสมัครเราก็เลยสมัครก็ตั้งใจแล้วก็ เอ่อให้ไปต่างประเทศได้จริงๆแล้วก็ไปได้แล้วก็กลับมาปุ๊บมันก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราที่อยากที่จะเอ่อให้คนอื่นเนี่ยส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นนะครับผมผมก็ได้มีโอกาสนะครับไปออกค่ายแล้วก็เอ่อไปพูดให้น้องๆนักเรียนฟังนะครับผมก็ทำให้เขาได้รับแรงบันดาลใจที่ดีนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้มีโอกาส สมัครนะครับผมประกวด เอ็ม ยู ไอ อาร์ Ambassador นะครับผมหรือทูตมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับผม ซึ่งปรากฏว่าผมก็ชนะเลิศนะครับผมก็ ก็ได้เป็นทูตมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับผมซึ่งสิ่งหนึ่งที่ผมไปสมัครในครั้งนั้นก็คืออยากที่จะเป็นกระบอกเสียงก็คือ ไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนนั่นเองครับผมและนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับผมที่ทำให้ชีวิตผมเนี่ยได้มีโอกาสมากมายนะครับแล้วก็ผมก็ได้ทำกิจกรรมแล้วก็ไปประกวดแล้วก็ไปแข่งขันในหลากหลายเอ่อไม่ว่าจะเป็น เอ่อของหน่วยงานภาครัฐหรือว่าหน่วยงานเอกชนหรือว่าองค์กรต่างๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสไป ทำค่ายหรือว่าไปร่วมกิจกรรมนะครับที่เป็นอาสาสมัครต่างๆนั่นเองนะครับผม และหลังจากนั้น ผมก็ได้รับคัดเลือกนะครับจากทางคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับให้เป็นตัวแทนของคณะเนี่ยให้เข้าคัดเลือกนักศึกษานะครับเพื่อเป็นตัวแทนของนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยเข้ารับรางวัล นักศึกษาพระราชทานนะครับและหลังจากนั้นผมก็ได้มีโอกาสต้อนรับบุคคลสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นท่านนายกรัฐมนตรีนะครับและก็ได้มีโอกาสที่ดีนะครับ ได้เข้าไปทำงานในทำเนียบรัฐบาลนะครับจากการ ต้อนรับในครั้งนั้น นะครับผมก็ไปเริ่มเป็นตั้งแต่จ้างเหมานะครับผมก็ ทำงานด้านประชาสัมพันธ์ต่างประเทศนะครับผมที่กลุ่มวิเทศสัมพันธ์ สำนักโฆษกสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรีนั่นเองครับ ก็ทำมาประมาณสองปีนะครับผมก็ได้มีโอกาสต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานต้อนรับ บุคคลสำคัญระดับประเทศ ระดับโลก ต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานประชุมที่สำคัญต่างๆด้วยกันนะครับผมก็ได้มีโอกาส ได้เห็น ได้เรียนรู้ ได้ประสบการณ์ได้ความทรงจำที่ ใช้เงินซื้อก็ไม่ได้นั่นเองครับผมหลังจากนั้น ผมก็ได้มีโอกาสสอบนะครับเป็นพนักงานราชการที่สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับผมก็ สอบได้นะครับผมก็ได้เป็นพนักงานราชการนะครับผมหลังจากนั้นก็ทำงานที่ทำเนียบรัฐบาลก็ได้มีโอกาสต่างๆมากมายได้ไปต่างประเทศนะครับผมกับผู้นำประเทศนะครับผมก็ได้เห็นอะไรต่างๆที่เราไม่เคยเห็นนะครับผมหรือว่าจะเป็นการทำงานต่างๆนะครับผมที่ เอ่อใครหลายๆคนอาจจะไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ได้มีโอกาสต่างๆนะครับที่ดีนะครับผมก็อยู่มาสามปีนะครับผมก็ ทางกรมควบคุมมลพิษนะครับผมก็โทรมา บอกว่าให้ไปบรรจุ เป็นพนักงานราชการนะครับในตำแหน่งที่ ทำเกี่ยวกับด้านแผนนะครับผมผมก็ตัดสินใจ ไปทำที่นั่นเนื่องจากว่ามันตรงสายนะครับที่ผมได้เรียนสิ่งแวดล้อมมานะครับผมก็มาทำงานที่กรมควบคุมมลพิษนะครับก็อยู่กองยุทธศาสตร์และแผนงานส่วนวิเคราะห์นโยบายและแผนนะครับผมก็หลักๆก็จะทำทางด้านแผนแล้วก็ทางด้าน การจัดประชุมนะครับที่สำคัญของ กรมกระทรวงก็คือคณะกรรมการควบคุมมลพิษนั่นเองครับผม ย้อนกลับไปก่อนว่าตอนนี้ผมทำงานที่ทำเนียบรัฐบาลหรือว่าทำงานที่ เอ่อเกี่ยวกับด้านประชาสัมพันธ์ด้านต่างประเทศนะครับผมก็ ทำเกี่ยวกับทางด้าน เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นการทำข่าวนะครับประชาสัมพันธ์ ของนายกรัฐมนตรีอะไรอย่างนี้ก็ตามก็เราก็จะทำ ทางด้านการประชาสัมพันธ์ต่างๆของนายกรัฐมนตรีทางด้านต่างประเทศนั่นเองครับผมก็จะค่อนข้างแตกต่างจากที่ไปทำที่กรมควบคุมมลพิษนะครับผมก็จะเป็นงานด้านเกี่ยวกับทางด้านจัดประชุมเป็นส่วนใหญ่ นะครับผม ก็ทำให้ผมได้เรียนรู้ หลากหลายมิติมากขึ้นนะครับผมก็อยากที่จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับผมก็ทำอยู่ที่นี่ได้หนึ่งปีแล้วนะครับผมก็รู้สึกว่าเอ่อเราได้เรียนรู้หลายๆอย่างจากไม่ว่าจะเป็นที่ทำเนียบรัฐบาลหรือว่าจากที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแห่งนี้นะครับก็ได้เอามาปรับประยุกต์ใช้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นกำลังใจให้กับใครหลายๆคนนะครับผมก็ถือว่าเป็นคลิปแนะนำตัวของผมเลยละกันนะครับผมก็หวังว่าเอ่อ เราจะได้มาแชร์ประสบการณ์ต่างๆเหล่านี้อีกเรื่อยๆนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ